สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเหรียญที่ควรน่าสะสมมากที่สุดตอนนี้นะครับ มีเหรียญ แบบไหนบ้างมาดูกันนะครับ เหรียญแรกนะครับ คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เหรียญสีทองนะครับ นี่นะครับ อ่า มีการเปลี่ยนหน้าเหรียญตอนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนหน้าเหรียญเป็นโลหะ อ่า ทองแดง แล้วก็เปลี่ยนหน้าเหรียญเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับ เหรียญที่สองก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่ครับ ควรเก็บรักษาไว้ แล้วก็สิ้นสุดตอนปี ห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ พระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้คือห้าสิบสตางค์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ผมหมุนให้ดูนะครับ นี่คือพระธาตุพระธาตุดอยสุเทพ อ่า เหรียญที่เปลี่ยนหน้าเหรียญก็คือนี่ครับ ลักษณะของเหรียญ ขอ ขอโทษทีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นโลหะ ทองแดงนะครับ หน้าเหรียญจะเปลี่ยนเป็นพระบรมรูปฉายาธิสลักษณ์ ในรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิม แต่เป็น พระบรมรูปที่มี พระชนมายุ ใกล้เคียงกับปัจจุบันนะครับ นะครับ แล้วก็ สิ้นสุดการผลิตของรัชกาลที่เก้าทุกรุ่นทุกราคาทุกชนิดราคาก็ อยู่ ปีหกสิบนะครับ อันนี้คือเหรียญที่สองที่น่าสะสม นะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาท นี่ครับ เหรียญสองบาทนะครับ เป็นเนื้ออลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ที่ผมเคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้นะครับ จะมีการผลิต มีการผลิตแบบสองสีก็คือเหรียญเงินและก็เหรียญทองนะครับ เหรียญเงินเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูหลังจากนี้นะครับ เพราะตอนนี้ผมยังค้นไม่เจอนะครับ ตอนนี้มีแค่เหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ เหรียญนี้น่าสะสมนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ปีที่น่าสะสมก็ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ปีหกสิบนะครับ อันนี้คือชนิดราคาสองบาท ส่วนชนิดราคาหนึ่งบาทที่น่าสะสมก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งมี จำนวนการผลิตน้อยนะครับ แล้วก็มีเริ่มเปลี่ยนหน้าเหรียญตอนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ห้าสิบสอง ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับรูป อ่า นะครับ เนี่ยครับ วัดพระแก้วนะครับ อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีแรกของชนิดราคาหนึ่งบาท ที่เปลี่ยนหน้าเหรียญคือ ปีห้าสองนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับ ปีห้าสอง แล้วก็ ปีสุดท้ายในการผลิตของรัชกาลที่เก้าก็คือปีหกศูนย์นะครับเพื่อนๆ เหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบก็คือนี่ครับ เหรียญสิบ เหรียญสิบซึ่งมีเนื้อเอ่อเหรียญสิบลักษณะเนื้อสองสีครับ อ่านี่ครับ ด้านในเป็นเนื้อสีทองนะครับ ด้านนอกเป็นโลหะเงินนะครับ ปีการผลิตที่น่าสะสมก็ความจริงก็มีหลายปีนะครับ แล้วก็มีหลายบล็อกที่ อ่าน่าเก็บไว้ แต่บล็อกที่อ่าอีกไม่นานน่าจะมีราคาก็ปีห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ บล็อกเก่าพระเศียรเล็กนะครับ บล็อกเก่าพระเศียรเล็ก แล้วก็ อ่าแบบบล็อกใหม่นะครับ บล็อกใหม่ก็คือ ปี ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งนี่ครับ ห้าหนึ่งเนี่ยครับ อ่าใครมีไว้ในมือก็ลองเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันราคาเล่นหากันอยู่ที่อ่าราคา ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณอ่าสามเริ่มต้นถ้าผ่านการใช้งานนะครับสามสิบบาทนะครับสามสิบบาท แต่ถ้าอ่ามีความสวยงามจริงๆก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตามตามสภาพของการใช้งาน แต่ถ้าเป็นเหรียญบล็อกแปลกหรือบล็อกเรือเดี๋ยวก็ผมให้ข้อมูลราคา ในคลิปต่อไปนะครับ เหรียญห้าบาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นมีบล็อกเก่าคือแบบหนา บล็อกเก่าคือแบบหนา ด้านหลังเป็นรูปของวัดอ่าเบญจมาบพิตรดุสิตวราราม หรือวัดพระแก้วนะครับ ข้อมูลเหรียญก็คือปีห้าหนึ่งนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเหรียญเป็นสองบล็อกก็คือแบบหนากับแบบบาง เดี๋ยวผมให้ดูแบบบางนะครับ แบบบางและแบบหนา นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า โอเคครับ นี่นะครับ